ជេនហើយលេបគឺរោអោចាយចាយលេបគឺហើយដៃបន្តិចមកចុះបាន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 ទីទីនទី

เลอมีไอ้ซ้ำเลออ้นี่ยโอ้สีสีมาแล้วอันอ้ยสเด้ออันอ้ยเด้อสามสีสามนชื่อยูลงรโอยช่อลงหอปลาอยอชื่อยุลงมือาบป มัน้องเนาะนี่อ่านีเน้วียอ้ไม่เนียเหนื่ยหมดเองมากใม่ไหแล้วไม่ไหวไม่ไหวไม่ไม่ไหวตอนนี้กวรมันรอ่วเลยอูเลยขอเรียกอเรยนะครับผมเมวันที่สิบหกสิหาคมสี่าเจ็ดกับสี่สามเด้อไม่เหนื่อยมากตอนนี้ไม่นิ่เหน่อยมากยายออกจากร่างไม่นิดแล้วนะครับชื่อยายตุยนะครับยายตุยขอไอซีนะครับ ที่มารับชมนะครับขอให้ป,งปังๆรวยๆกันทุกๆคนทุกท่านนะครับผม